เมื่อวานนี่ไปบ่
ว่าได้บ่ได้ไป
สิไปเมื่อใด
ฟังเบิ่งเงินก่อน
ฟังเบิ่งเงินก่อนเนาะ
รอ
หาก็ได้สี่หมื่น
อ๋อ
รองบประมาณมาก่อนเนาะให้มันพอก่อนพี่น้องเอ้ย
หาได้สี่หมื่น
นั่น
ฮู้จักราคมราคาแล้วบ่ ดินจะไปเบิ่งนะ
ตัวเราที่ยัง
ที่จะไปนะแม่น
ยังยัง
ยังบ่ทันฮู้เนาะ
ยังไม่ไป
ยังบ่ได้ไปต้องไปถามเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องไปถามเบิ่งก่อน
แม่น
เพราะว่าทางพ่อสิงห์เพิ่นก็ ยังบ่ฮู้หาได้เงินมาสี่หมื่นสิซื้อดิน ไว้ให้เจ้าอยู่ เจ้าเลือก เจ้าเลือกบ่อนอยู่ว่าสิอยู่พุ่นอยู่พี่แล้วแต่หรือว่าแล้วแต่เพิ่นสิซื้อให้
ก็ ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนยังบ่ไปอะนะ
อ๋อ
ทางบ้านบ่หญ้า
ต้องไปเบิ่งพุ่นก่อนยังตัดสินใจว่า สิอยู่บ่อนใดกันแน่นี่เนาะ
แม่น
หรือว่าเพิ่นชื่ออยู่พุ่นก็อยู่พุ่น <laughs> ยังว่าบ่ได้อันนี้ติ
แม่น
อ๋อ
ถ้ารอให้มันได้ก่อนเนาะสิง
แม่นแม่น
ถ้ารอให้มันได้ก่อน เพิ่นก็สิบ่เว้าบ่ว่าที่เป็นคนต่างบ้านถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ ใจบุญเพิ่นซื้อให้นะถ้าว่าสิงอยากไปอยู่พุ่นนี่เฮาต้องได้เฮ็ดใบยุ่งยากต้องได้เฮ็ดใบเอกสารข้างในบ่สิงหรือว่าจังใด
มันยังบ่ได้
ถ้าอ้ายคิดนี่นะ
ยังบ่รู้เลย
ยังบ่จักเลย
เดี๋ยวให้มันได้ที่ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตอนนี้แค่คิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยแค่วางแผนไว้ก่อนว่าถ้าว่าได้ที่นี่
แม่น
เขาต้องไปหาหน้าบ้านหรือว่า
ในบ้านในโฮมเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเขาต้องเฮ็ดเอกสารนี่เพราะว่าเขาเป็นคนต่างบ้านแม่นบ่
แม่นแม่น
บ่แม่นบ้านเดียวกับเจ้าบ่บ้านพักขยา หรือว่าคนละบ้านกัน
คนละบ้านเนาะ
คนละบ้าน
อ๋อ คนละบ้าน
คือ คือเสียงหมากะลองงัวตรงๆมันลอยมากินปลาอ้อยบ่แห้งแน่นอนสิ มีคนเลี้ยงบ่นี่
อ่ายังบ่มีล่ะ
ยังปล่อยอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ช่วงนี้ยังปล่อยอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เลี้ยง
หม้อต้มยังอันนั้นน่ะ
หม้อต้มน้ำ ไม่ได้จกอย่างเดียว
อ๋อ
ต้มน้ำลวกจก
ต้มน้ำยกลูกว่า นี่แหละพอได้กินเนาะ น้ำแล้วนี่บ่มีคนกินเท่าแล้วนี่ก็เฮิงเติบผู้ใดก็สิเบิด
แม่นแม่น หลายคนก็หลาย เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ยคอมเมนต์มาว่า อยากเห็นนั้นว่าบ่าวสิงห์เพิ่นตัดผมเด้ว่าซั่นเออตัดผมจักว่า รอบ่จักว่าซั่นหลายคนได้อันสิงห์เอ้ย
รอ
เพิ่นคอมเมนต์มานะ เพิ่นก็อยากเห็น
อยากเห็น แบบว่าตัดผมสั้นแล้วหน้าตาสิเป็นแบบใดเกิดเปลี่ยนแปลงเด้
แม่นเพิ่นว่า
มันเป็นคนละคนเลยแหล้ว
แม่นอะไร
คันว่า บ่าวสิงห์ตัดผมนี่ อยากเห็นเด้เพิ่นว่า
อืม
จักว่ารอขึ้นบ่จักเพิ่นว่า บางเทื่อก็อาจสิรออยู่ว่ะ ถ้าว่าตัดผมเนาะ
อืม นอนมึงได้มันนอนนี่บ่กลางเต็นท์นอนนี่หรือนอนนี่
คืนนี้นอนอยู่ข้างใน
อ๋อแต่ตอนเช้ามาแล้วก็มานอนนี่เนาะ
คืนนอนนี่ แม่นๆ
พักผ่อน
คันเลิกผาตังออกได้นี่ก็ใครอยู่มัน ลมพัดมันโล่งเข้ามามันก็เย็นแน่นอนสิง
แม่นนั่นแหละ
อืม
คำเอาลงนี่ก็โยฮ้อนบ่เว้าเหือจะย่อยพุ่นแหล้ว
แม่น
แน่นอน อืม กินจก
ยังออกอยู่บ่เฮ็ดแถวนี่ คนบ่ได้มาหาบ่
ก็ มาหาตอนเช้าเดี๋ยวเขาก็เมื่อ
อืม
หาทางพู้น
ยังออกอยู่เนาะ
พอได้อยู่บ่เฮ็ดหยัง
เออจักนำเขาเลย บ่รู้นำเขา
เห็ดปวกเห็ดละโงกนี่แหละแถวนี้ ข้อยเบิ่งโคกเบิ่งป่ามันช่วงสิออกอยู่เห็ดปวกเห็ดละโงก
อืมมันเป็นต้นกรุงต้นชาติเนาะ
แม่นมันเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่ได จะลองเข้าไปนั่งเบิ่งอยู่ในหาเขาเดียวหายุงป่าบ่เว้า
ให้กูไม่เพิ่ง ไม่เพิ่ง
ตอมหูอีกังอีกังก่อยไปนั่งอยู่ในขอนไม้มื้อนั้นถาบ่สิงเพิ่นมาแต่ในบ้านพู้
อืมเพิ่นไปเอาหยังมื้อนั้นน่ะ
เพิ่นไปหาซื้อ แนวมากินกับข้าวกับน้ำมันแล้ว
ซื้อย่างไปอุ้ย
ย่างไปแล้วบ่มีรถเนาะสิง
แม่นนะ
ไกลแต่บ่สิงจากวันนี้
ย่างไปทางพุ่นบ่
แม่นย่างไปทางพุ่นแล้วใต้พู้
อ๋อ
ไกลเติบแล้วข่อยว่าได้อยู่ลัก เพื่อฮอดบนร้านค้านี่
ร้านค้ามึงซ้อมรถนะบ่
ก็ ขึ้นพุ่นละในบ้านพุ่นละ
เลย อืม
เลยบนสอบรถไปอีกได้ประมาณลักหนึ่งนี่นะเนาะ
แม่นๆ
ไปกลับกับสองลักพู้นแหละ <laughs> ขับมันบดขายุมันแดดได้มื้อนั้นได้
เหี่ยวจะ เหี่ยวจะเหลืองเนาะเพิ่นย่างมาฮอด
เมื่อยเติบมันแหละคำมันมันฮ้อนนี่กะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิต สิ่งก็เปลี่ยนไปเนาะสิใกล้สิได้มี ที่ดินเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้นะแต่ว่ายังบ่ได้ใกล้ซื่อๆเด้นี่ เงินยังบ่พอเนาะ
ใกล้ ใกล้จะได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังรองบประมาณ
แม่นๆ
อืมเราก็ว่า
รอทุน รอทุนมาสมทบกันพี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กผู้ละน้อย
มาสมทบ เล็กๆน้อยๆคันได้ที่ดินที่ดอนแล้วก็สิเฮ็ดเฮือนเลยบ่หรือว่าจังได ยังบ่ทันฮู้เนาะ
ก็ คันได้ ดินแล้วเพิ่นสิปลูกเรือนเลยนะ
อ๋อ ปลูกกระต๊อบให้อยู่ก่อนเนาะ
อันนั้นกันสุดแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะสิง
แม่นๆ
ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาคิดเห็นเฮ็ดดีจังใดว่าสิพอปลูกเรือนหลังน้อยบ่ ให้อยู่สำเพื่อนอาสำเพื่อนอาจนี่ก็พออยู่ได้นะเนาะผู้เดียวเนาะ
อืม
บ่จอย
แม่น
ถือว่าลมมากอะ มันบ่พัดมันบ่เพื่อน
แม่น
หรือว่า ฝนตกมามันบ่รั่วก็ถือว่าแน่นหนา
นึกว่าแน่นนะ
พออยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
สำนั้นก็ถือว่าโอ้ยโอเคแล้ว สำหรับคนเดียวอยู่คนเดียว
แม่น
ถ้าว่าเขาอยู่หลายๆคนนี่ก็ หลังใหญ่กว่าหัน
แม่นนั่นแหล้ว หลังใหญ่หลังอันนั้นก็หัดน้อยนึง
แม่น มันบ่หัวฝนบ่พาเข้าก็ถือว่า
โอเคแล้ว
อยู่ได้แล้วเนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าตอนนี้ยังรองบประมาณอยู่
แม่น
อืม งบประมาณมาน่ะเนาะ มาเซิบ
แม่นมาสมทบ
สมทบ เล็กๆน้อยๆ
บ่อนไปอยู่ บ่อนไปเบิ่งนี่ หมองที่ป้าที่ไปเบิ่งมื้อนั้นมันแพงบ่สิง
เลย
อันหมองเจ้าว่าหาหมื่นปลายนะ
หกหมื่นน่ะนะ
ตัวนี้ มันใกล้ แต่ว่ายังมันไปเบิ่งทางหุ่นนะ
มันใกล้หยังอะนะ มันใกล้ป่าบ่
ก็บ่ใกล้ป่าดอก
หรือว่า หรือว่ามันใกล้แบบใดนะ
มันใกล้คือบนบนอยู่บนนี่นี่แหล้วเราก็เบิ่ง
โอ้มันใกล้ติดกับ
ถนน
ป่าอันต่อกันนี่บ่โอ้
แม่น
บัดอยู่พุ่นน่ะมันไกลคนละโซนกันแมันบ่
แม่น
อยู่พุ่นคนละโซนกันพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าวางนี่กับวางนั่น
แม่น
ก็เราให้เราเลือกเนาะ
บ่อนที่จะไปเบิ่งนี่
แต่
เจ้าประท่านเห็นจักเทื่อบ่หรือได้ยินเพิ่นเว้ามาซื่อๆ
ก็ ยังมันเห็นอยู่เทื่อ
จักเป็นป่าจักเป็นเดินจักเป็นแบบใดบ่จัก
แม่น
โอ้
อืม
เจ้าว่าเป็นป่าดงหกก็คือกูดีบ่จัก
ดงพงโพย
ยัน พอทางฮอดปลูกอ้อยปลูกมันเพิ่นบ่จักเนาะ
ถ้า ในใจเจ้านี่อยู่นี่กับอยู่พุ่นนี่ตัวใดเจ้าเจ้าสิมักอยู่กว่ากัน เช้าความคิดของเจ้าอะนะ
อันนี้ก็บอกบ่ถือกัน
ยังบอกบ่ถึกเนาะ
แม่น
ยังบ่มีเฮายังบ่ได้มีของเฮาเอง
แม่น
อื
ถ้าเป็นของเฮาเองอยู่ไสก็ได้นะเนาะสิง
ม
แม่น
อยู่
มันเป็นของตัวเองนะอยู่ไสก็สบาย
อยู่ไปรอดเนาะ
แม่นแล้ว
มีของตัวเองใครกลัวมันบ่มีหยังคือว่านั่นแหละ อยู่ไปพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไปอยู่มาก็ได้ที่ดินย้อนพี่น้อง
แต่นี่ก็อยู่นี่ก็อยู่ที่คนอื่นเนาะ
แม่นนะ
เขาเจ้ากลายมาหาเฮ็ดเขาเจ้าบ่ท่วงบ่สิง
ก็บ่ได้ท่วงบ่ได้เลย
เขาว่าเอ้ามันยังบัดนี้คือได้ผาตังมันได้ อันว่าเครื่องใช้ของซอยเป็นไฟโซล่าสอกโซล่าเซลล์หม้อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแนวอยากได้กินมาคือหลายจังซั่นจังซี่ก็ยันว่ามีพี่น้องบ้านใกล้มาหาเฮ็ดหยังเขาท่วงจังซี่
เพิ่นบ่ได้เอิ้นถามบ่
ก็บ่ได้เอิ้นถามนะ
บ่ได้มีผู้มาแวะนั่งดินนั่งเว้าหยอกนั่งกินน้ำกินในนำบ่
อ๋อ
บ่มีเลย
มีอยู่บ่
บ่มีเลย
แม่นไผสะอายมามื้อนั้นคือว่าเห็นอยู่นี่ อันผู้ละมาหาเฮ็ดนะ
ก็ลูกซะแต่เวิ้น
เออให้เรามานั่งดินเจ้านะ
อ่า
รู้จักกันบ่หรือว่าเคยเว้าหยอกเคยลึงกัน
โอ้ย
เคยลึงกันเนาะ
แม่น
โอ้
ลูกซะแต่เวิ้น
บ้านใกล้กันเคยลึงกันเคยเว้ากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาเฮ็ดมื้อน่ะเพิ่นก็เลยแวะมา มานั่งเว้าหยอกเว้าสิงเพิ่น
อืมหยอก
โอ้ว่าบัดนี้เฮ็ดรอแท้ว่าซั่น
หยอกเรื่องสาวบ่
บ่เราเว้า
เว้า
แนวอื่นเราเว้าเรื่องหยอก
อย่าว่า
หยอกเว้าว่าสิง
อย่าว่าว่า
รอเก่าแท้บัดนี้ว่า
อย่าว่าเว้าเรื่องผู้สาวเนาะ วันนี้คันว่าได้ของตัวเองนี่สิเอาเมียอยู่บ่นี่
ก็รอฟังไปเบิ่งก่อนนะ
<laughs> เราฟังเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นแม่น
มันก็ยังเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปสิเว้าไปก่อนเนาะเว้าไปก่อนถึงมันบ่ได้เฮ็ดแนวใดซั่น
แม่นอะไร
<laughs> อยู่ไปแบบนี้ก็อยู่ไปเนาะ
แม่น
งองอแงมีหยังก็กินไปของเฮา
เรื่องเรื่องเรื่องเมียยังบ่ยังบ่ทัง
เฮือนเฮา
ยังบ่พาเว้าถึงนะน้อยสิง
แม่นอะไร
เอา ชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
เอาเถอะ แม่น
แม่น
เดี๋ยวเอาเมียมาไม่แห้งขี่พาเขาไปทุกข์ยากพาเขาไปลำบากลำอีกก็แห้งเต็ก
ลำบาก
ลำพังอยู่คนเดียวนี่ก็ยังลำบากบ่แห้งเลยเนาะ
แม่นแม่น
ลำบากลำบนเลย
ฉันได้ล่ะ บ่สิงเราจึงว่าบ่อยาก กัน สนนำผู้สาวปานใดล่ะวะ เฮาคิดว่าเออเฮาอยู่ผู้เดียวนี่ก็ยัง ลำบากซำนี้อีกถ้าเฮามาอยู่สองสามคนนี่พาเขาไปลำบากไปนำในแห้งสิยากเนาะสิงเนาะ
แม่นอะไร
เบิ่งสภาพ
เงินค้ำกำแก้วเฮาบัดเฮาต้องได้หาได้ คิดวิธีหาเงินได้บัดนี้เฮามาอยู่สองคนบ่คืออยู่ผู้เดียวได้เนาะ
แม่น
เฮามีภาระเพิ่มแล้วบัดนี้บ่จ้อยเอ้ย
แม่น่ะแล้ว
คันเฮามีครอบมีครัวแหละ
ถ้ามีครอบมีครัวก็ เพิ่มอีกภาระหนึ่งอีก จากหนึ่งเป็นสองบัดนี้
แม่นอะไร
<laughs> จากกินคนเดียวมีหยังก็กินบ่ได้ดิเอาเข้ามาแล้วต้องหาให้เขากิน
แม่น
บ่หากะบ่ได้กินแล้วบ่ถึงว่ามีลูกมีเต้าอีกตาย
แม่นอะไร
เพิ่มขึ้นมาอีก นี่แหละพี่น้องชีวิต
นั่นแหละบ่สิ่งเราจึงว่าเผา ยังบ่สอดอกเราว่ะนำผู้แสผู้สาว
อยู่ไปก่อนเนาะอยู่ไปแบบ
แม่นแม่น
สบายสบายอยากกินหยังก็กินอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียว
สบายอยู่ผู้เดียวแบบสบายสบายโลดเนาะ
ผู้ชายนอนเดียว คันได้ดินนี่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโตบ่บัดนี้
เอาแม่นอะไร
โอ้ได้ดินนี่สิเปลี่ยนแปลงโต ยันแต่ได้ทรงผมใหม่อยู่บ้าน
เว้าบ่ได้ตัวนี้ยัน แน่นอนข้อยว่า
แน่นอนอยู่เลยนอนจริงน้องอะไรมันได้ก่อน คอยวายอีกทีหนึ่งเอาเปลี่ยนตัวครับเป็นคน
แม่นแม่นแม่น
ใหม่แล้วบัดนี้
มาคนใหม่คนดีแบบ คนมีอยู่ในสังคมน้ำหมู่นะโอ้ อยู่บ้านอยู่เมืองคือหมู่ก็ สบายใจอีกแบบหนึ่ง ใครกว่าแบบ เขาอยู่แบบ สังคม อันนั้นได้คู่มือนี่
สังสังคมหยัง
นะ
สังคมหยัง
สังคม แข่งขันกัน
แข่งขันกันแบบใด
เรื่องหาเงินหาคำเลยแล้ว
คู่มือนี่บ่
แมน
แข่งขันกันเรื่องหาเงินหาคำยังใครกว่าแข่งขันกันยันลื่นแบบลิษยาอิสาอยู่เนาะ
อืม
คันแข่งขันกันแบบยันดืนคนนั้น เห็นคนนั้นได้ดีเห็นคนนี้ได้ดีแล้วเว้านินทาถ้าว่าผู้นั้นผู้นี้แหละก็สิบ่คักปานใดข่อยว่า
แมน
แข่งขันกันหาเงินนี่ยังใครอยู่ได้บ่จ้อยเอ้ย
คิดว่าวันข้างหน้าสิหาเงินแบบใดไอ้สิง หาไหม
เพราะว่า ทุกมื้อนี่มันก็อยู่ได้ด้วยเงิน แต่ละมื้อแต่ละวันออกข้างนอกไปทางใดก็ต้องใช้ด้วยเงิน
แม่น ใช้ด้วยเงินอย่างเดียว
หายใจออกกับเงินหายใจเข้ากับเงินนะทุกมื้อนี่นะคันได้ไปทางไกลนะ
คันบ่มีก็บ่ได้เนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังคือกันต้องใช้เงินพี่น้องเอ้ย
คันบ่มีแล้วก็คือว่าแหละ
บ่มีก็อยู่งอมๆแงมๆแบบนี้ก็บ่ได้จักสิกินหยังจักสิซื้ออยากซื้อก็บ่มีเงินก็บ่ได้คือเก่าแต่กี้นี่อยากกินแต่บ่มีเงินซื้อนี่ก็บ่ได้กินเนาะ
แม่นนะ
อ๋อทรมานบ่แต่กี้กับตอนนี้นะกับปัจจุบันแตกต่างกันบ่
แตกต่างเลย
แตกต่างกัน
แม่น
อ๋อแตกต่าง
เคยได้กินอยู่บ่จกแต่ก่อน
ก็บ่เคยอะ
บ่เคย
เป็นจั่งใดรสชาติได้กินนะ
ก็พอกินพอไปอยู่ท้องนี่แหละ
พอกินพอไปอยู่ท้องอยู่เนาะ
แม่น
ผมไปอยู่ท้องอยู่เนาะ
แม่น
ใครกว่าแบบ
ใครกว่าเฮาบ่มีกินอยู่
บ่มีกิน
แม่นแม่น
มันกินของเบาๆมันก็ธรรมดาเนาะ
แม่นแม่น
อืมธรรมดาพี่น้องเอ้ยกินของเบาๆกินของแบบของบ่เคยกินเฮาก็ได้ลิ้มลองว่ารสชาติมันแบบนั้นแบบนั้นมันก็สินัวๆหวานๆเนาะ
แม่นแม่น
อืมมันก็สิเหมือนกับนมนั่นแหละพี่น้อง
มื้อนี้กินยาหยังสิงมื้อนี้กินเม็ดบ่หรือว่ากินยาน้ำมื้อนี้ฮะ
กินทั้งสองสามอย่าง
กินทั้งสองทั้งสามอย่าง
เนี่ย
เพิ่นบอกได้ไดเพิ่นบอกให้กินจักชั่วโมงกินจักชั่วโมงนี่ฮะ
กินตอนเช้าแหละครับ
ไผมากินน้ำคือสองบ่วงนี่
กินคนเดียว
กินคนเดียวนี่บ่สองบ่วงนะ
แม่น
อ่าโธ่
บ่วงตอนนั้นหมดก็ตักบ่วงตอนนี้ต่อ
<laughs> ลึกดีจ้านี่ฮะเนาะ
บ่ได้ไปเลิกเด้เนาะกินไปนี่แล้ว
แม่น
กินเรื่อยๆเด้แต่บ่ไป
กินไปกินลายฮะกินลายแล้วบ่ได้บ่
กินหลายกว่าแล้วมัน
กินหลายแล้วมันเสียบมันมันดันขึ้นมาบ่
มันหนุนขึ้นมา
นี่มันแน่นบ่นี่นี่
อ๋อ ไม่ว่ามันแน่นมันดันขึ้นมาเด้มันแน่น
มันแน่นหนาอึกนะ
อืมแต่ขอโทษด้วยที่ถ่ายสะดวกสบายอยู่บ่หรือว่าถ่ายยากขับถ่ายเวลาขับถ่าย
ก็เป็นน้ำถ่ายออกมาเป็นน้ำ
อืมขอโทษนะ เอฟ ซี เนาะถามแต่ว่าท้องเราบ่ค่อยดีปานใด
แม่นเพราะว่าเมื่อก่อนเราบ่ค่อยได้กินข้าวถึงเวลาเวลา
แม่น
หนึ่งมากันแล้วบัดนี้พอได้กินข้าวกินน้ำแล้วมันท้องเฮาตื่นลำไส้เฮาตื่นมานี่ฮะ
มันตื่นข้าวตื่นน้ำเด้เวลาเรากินมันก็
แม่น มันก็เลยเกิดอาการเฮานี่ เป็นแบบคล้ายคือโรคกระเพาะ
แม่น
นุนขึ้นมาแน่นหัวใจบ่
มันแน่น
แน่นแล้วก็
แน่นหายใจก็สิบ่ได้เพิ่นบ่
แม่น
แน่นแล้วก็จุกเสียบแบบ มันอึดอัดเลยเนาะ
มันหายใจจนสิบ่ได้มันหนุนกระเพาะเด้กระเพาะหนุนหมักหัวใจเฮาขึ้นมานี่เพราะว่าเมื่อก่อนข้อยเคยเป็นอยู่
อืม
แน่นขึ้นมาบีบหัวใจเฮาเข้าเฮาหายใจจนสิบ่ได้ได้บ่จอย
อืม
เพราะว่าสิเป็นค่ายคือกับไอ้สิงนี่แหละคือกับบ่สิงนี่แหละหากแต่ว่า บ่ได้ค่อยเป็นเรื่อย เป็นข้างสองข้างนี่แหละ เป็นโรคกระเพาะ
อืม
ตอนน่ะ
เป็นโรคกระเพาะเป็นงานเนาะ
มันยังในป่านะ
มาจ้ะเป็นยังนะมาบ่บ่
มาไผบ่สิง
มาเจ้าบ่
บ่แม่นนะ
หมาคนมาหาเฮ็ดบ่
โอ้ โอ้บ่
แต่เก่ามันมาอยู่บ่
ก็มันบ่ได้มา
อืม
แต่ก็บ่ได้มา
แม่น
แต่เนี่ยมันมาเนาะมันไม่ มันน่าจะว่าได้ยินกินอาหารหรือว่าเศษอาหารที่เรา เฮากินบ่หมดเนาะแบบว่าเฮาล้างถ้วยล้างจานอะไรมันก็มา
อืม
ก็บ่มีไผเนาะเจ้าของสวนเพิ่นก็บ่ได้มา หาบ่คุมื้อนี่
ก็ยังบ่เห็นนะ
บ่เห็นบ่
แม่น
อืม หมดสิ่งก็ยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ก็สวนทางอ้อยนี่ก็สูงขึ้นเลยเด้เนาะ
แม่น
ก็เพิ่นก็คือสิบ่ได้ค่อยมาเนาะเพราะว่ามันก็ใหญ่แล้วมันก็วิดแบ่วิดอันหยังไปแล้วเนาะ
แม่น
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางไอ้สิ่งเพิ่น ถังหยังอะนะถังเข่าบ่หรือถังน้ำ
ทางน้ำเลย
อ๋อมี คู่หามหนึ่งกะละมังเนาะ
แม่น
แล้วก็ถังใส่น้ำใส่นั้นโอ้เพิ่นต้มน้ำต้ม ข้าวก็กินมามื้อหนึงจักจักถ้วยนี่ครึ่งถ้วยบ่ หรือว่าแล้วแต่
เอ่อ
<laughs>
ต้มหมูจ้างเอานะ
อ๋อ ต้มเอา
แม่น
ต้มแบบให้มันเป็นเหมือนกับโจ๊ก แล้วก็มาใส่เกลือแป้งนัวนี่แหละเนาะ
แม่น
อืมเฮ็ดกินเป็นอยู่ปะ
ครับ
เคยเฮ็ดกินอยู่ปะแบบว่า
ปรุงเอานะเอาง่ายนะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปนี่แหละเนาะเจ้าของเฮ็ดเอง
แม่น แม่น
บ่มีคนเฮ็ดให้
แม่น
อืม
เกลือเป็นนัวก็มีอยู่บ่สิ่งนี่
ก็มีอยู่เลย
มี
โอ้นึกว่าบ่มีคำบ่มีมาวันหน้าอ้ายสิเอามาให้ พริกเกลือเป็นนัว จางเข้มก็เฮาปรุงเฮาซิมเอาเองเฮาแซ่บแนวใดหั่นก็เฮ็ดแนวใดหั่นแหละบ่จอยช่างถามถ้าอยู่ผู้เดียวไผสิเฮ็ดให้กินเนาะสิ่ง
แม่นอะไร
คำบ่เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
แม่น
ช่างถามเพิ่นนี่
แม่นอะ
ยันว่าเฮ็ดบ่
สิถ้าบ่จอยมาเฮ็ดให้ก็อยู่บ้านผู้ทุกยามใด
เฮ็ด
ก็เฮ็ดกินเองแหล้วว่าเฮ็ดจังไดเฮาต้องพึ่งตัวเฮาเองหั้นแหล้ว
ยันว่า
เฮา
ใส่เค็มแล้วกินเค็ม
เฮาอยู่คนเดียว
ตู้กับไฟ
จักอยู่สิเข้มกับบ่ใส่เกลือหลาย เฮาก็ซิมแนวใดเฮาแซ่บแนวใดเฮาอยากเฮาก็กินเฮ็ดกินเองเฮานี่แหละ
แม่นแล้วนะ
เจ้า อืม
แต่ผักตุ่มหมูบนี่ เราก็ยังเอามานี่เห็นบ่นี่เจ้าเคยเจ้าเคยกินบ่
เอามากินบ่นี่
ก็เคยกิน
กินดิบนี่บ่ เอ้า บ่ยันเบื่อบ่
ก็บ่ได้ความเบื่อเลย
ข่อยเคยข่อยเคยกินเทื่อนึงกินกับก้อยอึ่ง
เป็นยังไงรสชาติหวาน
แบบ
หรือว่า
พอกินอยู่
เหมือนใบไม้ปกตินี่บ่
มันคือว่า ผัก อิหยังอยู่ในนั่นนะ
ปลาคิมิกบ่
บ่ ผักคือว่า ผัก
ผักหยังเลย
อันผู้แนะนำนี่นะคือคือผักกันว่า
ผักโขเพบ
ตะโอบตะเอฟนี่นะผักกันนั่นนะมันกรอบๆแกรบๆซั่นแหละ
ผักโขเพบนะ ผักโขเพบนี่นะ
แม่นแม่น
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าล้มกับเบาชิงก็ถือว่าโดนพอสมควรได้ได้นี่ทางนี้ฮะ
ค่อยค่อยสิคุยกับเพิ่นอีก
ที่ให้ทางเบาจอย โอ้ เลยก็ให้เบาจอยนั่งลมนั่งหลีดนำทาง
จากเล็กจากน้อย
เบาสิงเพิ่นจะได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิขอตัว จบคลิปไว้เนาะเพราะว่าทางไอ้สิงเพิ่นก็
แม่น
บ่ค่อย จะสบายท้องปานใดก็อยากให้เพิ่นพักผ่อนแน่พี่น้องเอ้ย
อืม แม่น
เนาะจังใดก็มีโอกาสหน้าโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมมายามใหม่
เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะคือว่า
จังใดก็ให้ดีมีแฮงให้เช้าไว้เด้อสิงเด้อ
เฮ็ด
โดยอาสบายดีสิง ป้าโตพี่น้องเอ้ย
ไปไปนี้นี่ สิ
บ่บ่ไปเฮิงบ่ได้สิแจ้งหรือหัวค่ำ
โดย
ช่วงเที่ยงคืนว่ะ เที่ยงคืนก็บ่ได้ขี้บ่ข้อยก็ถามบ่ว่ะ
โดย
กินลงแล้วแต่แต่ห้านเจ้ากินหยังกินมีหรือกินหยังบ่กินจก บัดนั้นเป็นได้ไดบัดนี้เมื่อยว่ะ
กินโจ๊กนี่มันก็บ่ได้ทำลายกระเพาะเด้เนาะโจ๊กนี่เพราะว่า
บ่บ่มันบ่เกี่ยวกันคันว่าจกนี่ไข้กว่ามี
โดยถ้าบ่มีเพราะว่าโจ๊กนี่มันเป็นอาหารย่อยง่าย
แล้วก็กระเพาะนี่มันอาจจะเกี่ยวกับ หนึ่งมานี่น้ำ